วันนี้มื้อเย็นเราออกไปหาอะไรกินนอกบ้านครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แทนคุณบอกว่าอยากกินสเต็กเนื้อ เราก็เลยออกไปหาร้านสเต็กครับนั่นก็คือร้านหรรษาสเต็กเฮาส์ดีครับ
บรรยากาศ
เห็นว่าเขาปลูกผักออร์แกนิกด้วยพวกผักสลัดที่เอามาใช้ทำในสเต็กเนี่ยเป็นผักออร์แกนิกที่ที่นี่ปลูกเองครับเพื่อนๆ ไปถึงพี่ก็บอกว่าดูเมนูได้เลยใครอยากกินอะไรให้สั่งอันนั้นนี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาแชร์กันว่าอะไรอร่อยกว่าการห้ามสั่งซ้ำกันอ้าวแต่พี่เอฟกับพี่แทนคุณเนี่ย <laughs> ชอบกินสายเนื้อเหมือนกันครับ เมนูสเต็กเนี่ย สเต็กเนื้อเขามีอย่างเดียว คนพ่อลูกชอบกินเนื้อครับ ก็มีสเต็กเนื้อสันนอกครับ ก็เลยสั่งมา2อย่าง <laughs> สั่งมา2จานครับเพื่อนๆ
กินเล่นช่วงรอสเต็กมาก็มีครับ
มีเกี๊ยวซ่าแล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ มีทั้งเฟรนช์ฟรายธรรมดาแล้วก็เฟรนช์ฟรายเขย่าชีสส่วนน้องโมเดลเนี่ยกินสเต็กปลาดอลลี่ครับ ก็เลยได้ไวกว่าเพื่อนเลยโอ้โหเห็นทีแล้วเนี่ยน้องโมเดลไม่น่ากินหมดคุณย่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณย่าเนี่ยแชร์กับน้องโมเดลแล้วกันเพราะว่าน้องโมเดลเนี่ยกินไม่น่าถึงครึ่งท่าหั่นสเต็กของน้องโมเดลสิครับอย่างกระตักกะแตนต่อยมวย
ดูท่า
เป็นท่าที่เรียกเสียงหัวเราะได้ทั้งบ้านเลยครับเพื่อนๆเมนูที่เราสั่งไปเนี่ยค่อยๆทยอยออกมาครับก็ใช้เวลารอไม่นานเท่าไหร่ครับเพื่อนๆไปนั่งเสร็จแล้วเราสั่งออเดอร์เข้าไปเนี่ยก็สักระยะหนึ่งของก็เริ่มทยอยออกมาส่งครับของค่อยๆทยอยออกมาส่งทำอย่างก็สั่งเคอรี่
นี่
<laughs> ค่อยๆทยอยออกมาเสิร์ฟครับเพื่อนๆครับเราก็ไม่ได้ชิมอะไรกันเลยเพราะว่าพี่เธอคุณบอกว่ารออาหารมาให้ครบแล้วค่อยถ่ายรูปทีเดียวว่างั้นโอ้โหพ่อก็นั่งรอไปสิท้องร้องจ้องเสร็จแล้วครับของที่เราสั่งมาก็เอามาเสิร์ฟครบแล้วครับเพื่อนๆพี่เอฟกับพี่แทนคุณเนี่ยก็จะเป็นสเต็กเนื้อสันนอกครับส่วนของพี่เจี๊ยบเนี่ยก็จะเป็นสเต็ก
เสร็จ ของ
pork chop น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าไม่ต้องเป็นห่วงครับกว่าจะได้กินเนี่ยของเย็นแน่นอนดูแต่ละคนสิ
แล้วก็ไม่ต้อง
<laughs> โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันเลยถ่ายกันโชะเชะโชะเชะรูปเสร็จกว่าจะถ่ายคลิปเสร็จโอ้โหของเย็นพอดีครับเพื่อนๆ
จะถ่าย
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นสายคอนเทนต์ของบ้านเราอยู่แล้วความสุขเล็กๆน้อยๆของครัวเรือนครับเพื่อนๆสนานเฮฮากันไปครับช่วงที่พี่เอฟไปเนี่ยประมาณ4โมงครับ4โมงเย็นนะเพื่อนๆไม่ใช่4โมงเช้า
คือ สนุก
<laughs> 4โมงเย็นเกือบ5โมงครับคนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่พอประมาณ6โมงเนี่ยคนมาเต็มร้านเลยครับดีนะที่พี่เอฟพาครอบครัวชิงเวลามาก่อน <laughs> ด้านหลังกับด้านนอกเนี่ยก็จะมีพวกกระรอกนะครับแล้วก็มีเป็ดพวก call duck เป็ดอะไรสักอย่างหนึ่งที่สวยๆอะครับพี่เอฟก็เรียกไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวจะออกไปดูกันอย่าลืมนะครับทางด้านนอกเนี่ยเขามีร้านคาเฟ่ด้วยครับมีร้านกาแฟร้านคาเฟ่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ตอนเช้าครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าประมาณ10โมงหรือเปล่าแต่ปิดเนี่ยประมาณ5โมงเย็นนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับช่วงที่พี่เอฟไปเนี่ยร้านคาเฟ่ปิดแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูในร้านคาเฟ่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่เราใช้ในร้านสเต็กเนี่ยก็ใช้เวลาไปค่อนข้างนานเลยครับอ๋อแต่อย่าลืมไปนะครับพี่เอฟลืมบอกไปว่าไม่ใช่มีแต่เมนูสเต็กนะครับเมนูกับข้าวเขาก็มีครับมีว่าจะเป็นกับข้าวหรืออาหารจานเดียวเนี่ยเขาก็มีครับเพื่อนๆเมนูนี้เนี่ยก็เป็นผักโขมไม่ใช่ผักขมนะผักโขมครับราดชีสมาโอ้โหตอนกินร้อนๆเนี่ยอร่อยมากครับเราต้องรีบกินตั้งแต่ตอนร้อนๆที่ชีสยังยืดๆครับอย่าปล่อยให้ชีสเย็นนะมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้มาแล้วไม่ได้ผิดหวังครับเพื่อนๆเพราะว่าพี่แทนคุณเขาอยากมากินสเต็กและพี่แทนคุณก็โอเคแล้วก็โอเคครับเพื่อนๆ